สวัสดีครับพบกับผมกรุง บ้านน้ำพริกนะครับวันนี้ ตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีมากครับมีหมอกลงครับตอนเช้านะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า บ้านน้ำพริกครับ ให้ดูหมอกนะครับผม เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศนะครับผม นี่เป็นภูเขานะครับแล้วก็เมฆนะครับผม เดี๋ยวไป ยามเบ็ดกันครับ อันนี้ไก่ มันจะรู้ครับว่ามีคนมา มันก็จะวิ่งตามมาเลยครับไก่ เดี๋ยวมาดูกันครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะได้กี่แต้ม โอ้หลังนี้ นิ่งครับ ยังมีเหยื่ออยู่ยังมีเหยื่อยังไม่กินครับ หลังที่สอง หลังที่สองก็ยังไม่กินเหยื่อ เอ๊ะ หลังที่สาม เหยื่อ มันขึ้นมาตรงใบบัวครับมันกินไม่ได้ ปลาเดี๋ยว ต้องปรับเหยื่อก่อน เงียก เนี่ย เราจะไปลงน้ำนะครับ นี่ปลามันก็ไม่เห็นนะ เราต้องปรับ หลังที่สี่ครับ เหยื่อยังอยู่ครับ นิ่งเลย หลังที่ห้า หลังที่ห้า เหยื่อก็ยังอยู่ครับ หลังที่หก หลังที่หกทำไม มีมะพร้าวอยู่ เหยื่อน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู โอ้กินแล้วครับหลังที่6เหยื่อ อ๋อนี่ครับปูมันอยู่ตรงนี้ มัน ยังไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวจับ เหยื่อใส่ที่เดิมก่อน โอเคครับไปกันต่อครับ หลังต่อไปครับ เอ๊ะหลังนี้ทำไม มันหายไปไหนครับ โอ้หลังนี้ เชือกหายครับ แต่ว่ามันถูกนะครับ มันกินเบ็ดนะครับเนี่ย แต่สายเบ็ดหายครับ โอ้โห สายเบ็ดหาย เป็นไปได้ไงครับ นี่ครับ แต่ว่ามันต้องกินครับ สายเบ็ดหายเลย หลังต่อไปครับ เบ็ดหายครับ ถ้าเบ็ดหายอย่างนี้ เดี๋ยวดูครับ มีคนเอาไปแน่เลยครับนี่ ดูก่อนครับ ก็ดูทุกหลังแล้วนะครับสำรวจดูแล้ว ไม่กินเหยื่อนะครับแต่มีสองหลังก็คือหนึ่งหลังหายไปครับผม แล้วก็อีกหนึ่งหลังนี่ เชือกหายนะครับสันนิษฐานว่าหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นในลักษณะของ หนึ่งปลามันถูกนะครับ ปลาถูกกับปลาถูกแล้ว ปลาอาจจะดึงนะครับ ดึงลงน้ำนะครับสองก็คือมีคนเอาไปครับ นะครับ แต่ผมสันนิษฐานว่า น่าจะมีคนมาเอาไปครับ เพราะว่าช่วงกลางดึกกลางคืนนี้ คนหากินค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วดึกๆเราไม่ได้อยู่เนาะ นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้สักตัวครับวันนี้นะครับ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับครับผมสวัสดีครับ